หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่
เพื่อชาติ
ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับ ในวันนี้ครับมาติดตามภารกิจของท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมให้การต้อนรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับในการเดินทางตรวจราชการในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลเอกธีรยุทธ จินหิรัญ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยพลตรีอภิรัตน์ ลมนัสผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมให้การต้อนรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในการเดินทางตรวจราชการในพื้นที่ของประตูระบายน้ำลาดน้ำเตียนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีและบริเวณประตูระบายน้ำจระเข้สามพันอำเภออู่ทองเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำในคลองมะขามเท่าอู่ทองส่งผลให้พื้นที่ท้ายคลองมีน้ำใช้เพื่อการเกษตรตลอดทั้งปีครับณพื้นที่ของตำบลศาลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้มีหนึ่งข่าวนะครับมารายงานถึงภารกิจของท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีในการเดินทางตรวจราชการในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับอัปเดตข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
ความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา